สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในช่วงนี้ของดิฉันนะคะ ของรายการสวยได้รวยด้วยกับเพลเซนเต้ดิฉันพาคุณผู้ชมฝ่าการจราจรที่ติดขัดในกรุงเทพมหานครนะคะ มาติดตาม ชมการถ่ายทำนะคะ มาชมเบื้องหลังการถ่ายทำรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์วันนี้พามาที่พิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูการถ่ายทำข้างในกันค่ะเชิญค่ะ
อ้าวงงงงงงไม่ต้องงงค่ะอาจารย์ ไม่ต้องงงค่ะ เพราะว่าที่นี่คือกรุงเทพแน่นอนค่ะ นี่ก็คือวังสวนผักกาดค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งแรกในประเทศไทยที่เจ้าของบ้าน คือพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุมพจน์พงศ์บริพัตรกรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิ์พินิจหรือเสด็จในกรม และหม่อมราชวงศ์พันทิพย์บริพัตรหรือคุณท่านได้เปิดบ้านซึ่งหลายคนรู้จักกันในนามวังสวนผักกาดค่ะ ให้บุคคลภายนอกเข้าชม ในขณะที่ท่านเจ้าของยังคงใช้เป็นที่พำนัก นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2495 เป็นต้นมาค่ะ ด้วยความรักในการสะสม เสด็จในกรมและคุณท่านต่างร่วมกันสะสมศิลปะและโบราณวัตถุชิ้นสำคัญอื่นๆ ทั้งของชาติไทยและของโลกไว้จำนวนมากมาย โดยเก็บรวบรวมไว้ที่วังสวนผักกาดแห่งนี้ล่ะค่ะ และที่นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์อีกด้วย ตั้งอยู่บนพื้นที่ 6 ไร่ บริเวณถนนศรีอยุธยา ในกลางกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ ประกอบไปด้วยเรือนไทยโบราณถึง 8 หลังเลยทีเดียวค่ะ อาจารย์และประธานไม่ต้องงงแล้วนะคะ เพราะว่า ในการมาถ่ายทำรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์ของเรา ก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรพิเศษมาบรรยายให้เราอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ แม้เห็นไหมคะคุณผู้ชม เรื่องราวดีๆ ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครภายใต้เมืองอันวุ่นวาย ยังมีศิลปะและก็โบราณวัตถุสำคัญจากที่ต่างๆ มากมายให้เราได้ไปศึกษากันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็เป็นบรรยากาศของการถ่ายทำรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะคะ ที่วังสวนผักกาดแห่งนี้ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะคุณผู้ชมดิฉันสัญญาค่ะว่าจะพยายาม นำภาพของการถ่ายทำนะคะ เบื้องหลังการถ่ายทำรายการมานำเสนอคุณผู้ชมกันเป็นประจำในรายการสวยได้รู้ด้วยกับเพลเซนเต้นะคะยังไงชมไปแล้วนะคะ ภาพของเรียกว่าสิ่งที่สะท้อนความเป็นไทยของเรา ซึ่งควรจะอนุรักษ์กันไว้ยังไงก็เรียนเชิญที่ พิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดถนนศรีอยุธยานะคะ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นทุกวันเลยค่ะนะคะ ช่วงนี้ส่งต่อกลับไปที่ท่านประธานรัชนีและก็อาจารย์ดุ๊กที่สตูดิโอค่ะเชิญค่ะ